นี่ค่ะ เมื่อก่อนนี้แตนก็เคยใช้ตัวนี้นะคะ สีเขียว แต่เดี๋ยวนี้ด็อกเตอร์พรงามเขาปรับสูตรใหม่นะคะ มีอาบูตินถึงสองเท่าเลยค่ะ หน้ากระของพี่แตนนี่ก็จางใส เลยค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะไปถ่ายละครนะคนทักกันตลอดเวลาเลยนะคะว่าป้าพี่แตนทำไมดีแต่ก่อน แต่ก่อนนี้ยังไม่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้ดีกว่า เพราะพี่แตนนะคะ ใช้สูตรนี้นะคะเนี่ยสูตรเนี่ยมีอาบูตินถึงสองเท่าเลยค่ะ เอาใจคนที่รักษาฝ้าด้วย หน้าขาวไวด้วย รับรองค่ะ White Plus เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าในกระปุกเนี่ยเนื้อครีมเขาเป็นยังไง เปิดออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ
เราปาดที่นิ้วใช่ไหม
ก็ นี่นะคะ กลิ่นก็หอมอ่อนๆ
โอเค
เป็นธรรมชาตินะคะ เขาไม่ได้ใส่สีไม่ได้แต่งเติมอะไรเลยนะคะ เนี่ยไปดูสิคะ นี่เนื้อครีมก็ซึมง่ายทาให้ทั่วเลยนะคะ
โอเคค่ะ
อ่าซึมง่าย ยังมีเดเลติโก้เหมือนเดิมค่ะ รักษาฝ้าแก่ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ เพิ่มเติมที่มีอาบูตินสองเท่า แล้วมีวิกซีนะคะ ที่มีประสิทธิภาพเทียบเท่ายาแต่ไม่ไวต่อแสงค่ะ ยังคงความชุ่มชื้นเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าใครหน้ายังแห้งอยู่ ขอแนะนำเลยค่ะ ฉีดตัวนี้เพิ่มไปเลยค่ะ ฉีด เดี๋ยวก็สดชื่นเองค่ะเอ่อหลังจากที่แตนใช้มาแล้วนะ มันก็มีผลลัพธ์ออกมาว่า หน้าขาวใสไวกว่าสูตรเดิมอีกนะคะ แล้วก็ไม่ระคายเคือง แล้วก็ไม่แสบด้วยค่ะสำหรับคนที่แพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ